สวัสดีค่ะ วันนี้นกจะมาสอนถักกระเป๋าทรงก้นกลมนะคะสำหรับกระเป๋าใบนี้นกใช้เชือกฟอกในการถักถักไม่ยากมือใหม่หัดถักลองมาถักตามกันนะคะ รับรองว่าได้ใช้แน่นอนหลังจากที่เพื่อนได้ดูคลิปนี้แล้ว ช่วยกดไลค์กดแชร์แบ่งปันความรู้นี้ให้กับเพื่อนๆคนอื่นๆได้ดูด้วยนะคะ และถ้าหากเพื่อนๆอยากจะสนับสนุนอุดหนุนสินค้ากับทางร้าน นกมีมาจัดโปรโมชั่นในแอปสีเขียว ยังไงลองไปติดตามกันดูนะคะ ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วเราไปเริ่มถักกันเลยนะคะ
อุปกรณ์ที่ใช้ก็มีเชือกฟอกสำหรับกระเป๋าใบนี้นกใช้อยู่ทั้งหมด 5 ม้วน ซับในสำเร็จขนาด 8x11x13 นิ้ว โครเชต์ที่ใช้ 4/0 ในการถัก
ก่อนที่เราจะเริ่มถักถ้าคลิปมีความเร็วไปหรือว่าช้าไปให้เพื่อนปรับเพิ่มลด speed ตรง 3 จุดด้านบนขวามือนะคะ นกใช้โครเชต์2หัวใช้ 4/0 ในการถักถ้าเพื่อนๆมีหัวเดียวสามารถใช้ได้ตั้งแต่ 2.5 มิลหรือตามขนาดที่เพื่อนๆถนัดถักได้นะคะ อันนี้จะเป็น pattern ของก้นกระเป๋าเราจะถัก อยู่ทั้งหมด 6 แถว แล้วแถวสุดท้ายเราต้องการจำนวนหลักแค่ 92 นะคะ เดี๋ยวนกจะถักให้ดู 2 แถวแล้วก็จะอธิบายไปด้วยนะคะ ก่อนอื่นใช้ปลายไหมพันปลายนิ้วชี้ 2 รอบเพื่อทำเป็นห่วงวงกลม จากนั้นเกี่ยวไหมลอดห่วง ถักโซ่ขึ้น 3 นับเป็นหลักแรก ถักพอ 1 คอลงไปในห่วงวงกลมทั้งหมด 16 หลัก รวมกับโซ่ขึ้น 3 นะคะ พอได้ 16 เสร็จแล้วถักเลื่อนห่วงจบแถวตรงโซ่ที่ 3 1 2 3 ดึงปลายไหมให้รูมันชิดปิดตรงกลางนะคะ ต่อไปแถวที่ 2 เราจะถักซ้ำในแต่ละหลักให้ได้จำนวนหลัก 32 หลัก ถักโซ่ 3 นับเป็นหลักแรกแล้วถักซ้ำในหลักแรก แล้วก็หลักต่อๆไปก็ 1 หลักเราก็จะถักไป 2 ครั้ง พอถักมาจนครบรอบถักเลื่อนห่วงตรงโซ่ที่3จากนั้นแถวที่3 4 5นะคะสังเกตว่าเราจะถักสลับ พอ1คอ1แล้วก็ v 1แบบนี้นะคะคือถักซ้ำ1หลักแล้วก็ v 1หลัก16ครั้งจะได้จำนวนหลัก48นะคะแล้วก็เพิ่มตัวด้านหน้า2หลัก3หลัก ให้ได้จำนวน พอครบแถวให้ได้จำนวนหลักเท่านี้นะคะ พอแถวที่6อันนี้เราจะถักพอ1คอ6หลัก v 1 8ครั้งสลับกันนะคะ6 F พอ1คอ6 v 1 8ครั้งแล้วก็ พอ1คอ5 v 1 4ครั้งในแถวที่6จะได้จำนวนหลัก92อันนี้แถวที่3นะคะเดี๋ยวนกถักให้ดูสักหนึ่งช่วงลายเราก็ถักโซ่1นับเป็นหลักแรกอันนี้ก็คือ F1 แล้วก็ V คือ ในหลักถัดไปเราก็ถักซ้ำ ช่วงถัดไปก็1แล้วก็ถักซ้ำ1ถักสลับกันแบบนี้จนครบรอบให้ได้16ครั้ง หลังจากที่เราถักแถวที่6มาแล้วนะคะ มันก็จะได้จำนวนหลักทั้งหมด92หลักเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ6นิ้ว พอเราถักเลื่อนห่วงจบแถวในแถวสุดท้ายดึงขึ้นประมาณสัก1เซนนะคะเพื่อทำเป็นเม็ดข้าวโพด พันหัวเข็มแล้วลงตรง หลักแรกคือหลักที่เราขึ้นโซ่นะคะเกี่ยวไหม3ครั้ง1 2 3แล้วเกี่ยวห่วงลอด ถักโซ่2อันนี้จะนับเป็นโซ่1โซ่2จากนั้น ถักซ้ำลงไปในที่เดียวกันนะคะ เกี่ยว3ครั้งถ้าใครอยากได้เม็ดใหญ่ก็สามารถเพิ่มได้นะคะ1 2 3เกี่ยวลอด แล้วก็ถักโซ่1อันนี้เวลาเราดึงรูดแบบนี้เราจะนับเป็นโซ่1นะคะ จากนั้นเว้นไว้3หลัก1 2 3ถักเม็ดข้าวโพดในหลักที่4ถักโซ่2ถักซ้ำในที่เดียวกัน เราก็ถักแบบนี้จนครบรอบ เราก็ถักมาจนครบรอบ มันจะได้จำนวนดอกตรงนี้นะคะ ทั้งหมด 23 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 แล้วก็ 23 จากนั้นให้เราถักเลื่อนห่วง ถักเลื่อนห่วงจบแถว ก่อนที่จะขึ้นแถวต่อไปให้เราถักเลื่อนห่วงมาตรงกลางก่อนนะคะ จากนั้นดึงขึ้น ถักเม็ดข้าวโพดไป 3 เม็ดนะคะ เราจะถักเม็ดข้าวโพด 3 เม็ดใน ตรงช่องตรงกลาง เกี่ยว 3 ครั้งก่อน เกี่ยวห่วงลอดแบบนี้ แล้วก็ นับเป็น 1 อันนี้นับถักโซ่ 1 นะคะ แล้วก็ทำอีก อันหนึ่ง แล้วก็เกี่ยวโซ่ 1 แล้วก็อันที่ 3 เกี่ยวห่วงลอด แล้วก็โซ่ 1 มันก็จะมีแถวที่ 2 มันก็จะมี3กลีบแบบนี้นะคะ 1 2 3 ถักในรูปแบบเดียวกัน จากนั้นเพื่อนๆก็ถักแบบนี้จนครบรอบ หลังจากเราถักลายแถวที่2มาจนครบรอบถักเลื่อนห่วงจบแถว ตรงเม็ดข้าวโพดเม็ดแรกนะคะ ก่อนที่จะขึ้นแถวต่อๆไปทุกครั้งตั้งแต่แถวที่3ไปเลื่อนห่วงมาตรงกลางก่อนระหว่างกลีบที่1กับกลีบที่2แล้วถักเม็ดข้าวโพดเม็ดแรก ตัวนี้เราก็จะดึงให้ยาวนิดนึงนะคะ ตั้งแต่แถวที่3ไปเราก็จะถัก3กลีบเหมือนเดิมนะคะ3เม็ดข้าวโพด3เม็ดเหมือนเดิม เกี่ยวแล้วก็ล็อก แล้วก็ ตรงกลางเราก็จะถักตรงกับตรงกลางตรงนี้เลยนะคะ ลงตรงนี้ แล้วก็อันที่3เราก็จะลงระหว่างอันที่2กับอันที่3นะคะ ลงตรงกลางตรงนี้นะคะ ต่อไปเราก็ถักเหมือนกันให้ลงตรงกลางก่อน แล้วอันที่2ลงตรงนี้นะคะ จากนั้นเราก็ถักต่อกันแบบนี้ในแถวที่4เราก็จะลงตรงกลางตรงนี้นะคะ แล้วก็ต่อกันด้านข้างแบบนี้ ถักแบบนี้ขึ้นไปเรื่อยๆให้ได้ตามความลึกของกระเป๋าที่เพื่อนๆต้องการ
เราจะถักตามแนวขึ้นมาเรื่อยๆให้ได้ตามความลึกของตัวกระเป๋าที่เราต้องการของนกถักตั้งแต่นับตั้งแต่แถวนี้นะคะ จนถึงแถวสุดท้ายทั้งหมด 20 แถว พอเราถักมาจนครบรอบ ถักเลื่อนห่วงจบแถว จากนั้นเราจะถักขอบปากกระเป๋านะคะ ถักโซ่1แล้วถัก X ตรงเม็ดข้าวโพด 1 2 3 แล้วลงตรงกลางตรงนี้1หลัก ตรงเม็ดข้าวโพด3หลักนะคะ จากนั้นเราก็ถักขอบจนครบรอบ
พอเราถักมาจนครบรอบนะคะ ถักลงตรงกลางตรงนี้อีก1หลัก แล้วก็ถักเลื่อนห่วงจบแถวติดกับหลักแรกขึ้นแถวใหม่ถักโซ่ขึ้น1แล้วถัก บนทุกหลักนะคะ เราจะถักขอบอยู่ทั้งหมด3แถว เราจะถักขอบปากกระเป๋าขึ้นมา3แถวนะคะ จากนั้นถักเลื่อนห่วงจบแถว ติดกับหลักแรก เราจะได้ขอบปากกระเป๋ากว้างทั้งหมด13นิ้ว จากนั้นเราจะถักสายกระเป๋าขึ้นไปสำหรับสายกระเป๋านกจะเริ่มต่อจากตรงนี้เลยนะคะ ถักโซ่ขึ้น1แล้วก็ถัก X ไปทั้งหมด6หลัก ถ้าเพื่อนๆอยากได้สายใหญ่ หรือว่าสายเล็กก็สามารถเพิ่มจำนวนหลักได้นะคะ 1 2 3 4 5 6 ใช้แค่6หลัก จากนั้นเราจะถักพลิกกลับไปมาถักโซ่ขึ้น1แล้วถัก X 6หลักพลิกกลับไปมาให้ได้ตามขนาดของสายที่เพื่อนๆต้องการนะคะ ความยาวนะคะ
เราจะถักสายพลิกกลับไปมาให้ได้ตามขนาดความยาวของสายที่เราต้องการ ของนกนับเป็นแถวแบบนี้นะคะ ของนกถักอยู่ทั้งหมด 63 แถว พลิกกลับไปมาแบบนี้ จากนั้นให้เหลือปลายไหมไว้สำหรับเย็บติดกับขอบอีกข้างหนึ่งนะคะ เราก็จะกะเอาให้ได้ตามขนาดของความกว้างระหว่างสายสองข้าง แล้วเราจะใช้ปลายไหมพร้อมกับเข็มเย็บไหมพรมหรือเข็มสอด วิธีเย็บเราก็จะกะตรงนี้นะคะ ให้เราเย็บเอาเส้นเดียวก่อน จากนั้นให้เราพลิกเย็บด้านในนะคะ แล้วก็ล็อกไหมตัดเก็บซ่อนปลายไหมให้เรียบร้อย เราก็จะได้สายออกมาในรูปแบบนี้นะคะ จากนั้นอีกข้างหนึ่งนกขอใช้วิธีอธิบายนะคะ เราก็กะให้ถักในรูปแบบเดียวกันคือต่อไหมอีกข้างหนึ่งนะคะ ต่อแล้วก็กะขนาดให้มันได้เท่ากัน ทำแบบเดียวกันทั้งสองข้าง เราก็จะได้สายกระเป๋าแบบเดียวกันแบบนี้นะคะ
หลังจากที่เราเย็บสายกระเป๋าทั้งสองข้างเสร็จนะคะ เราก็จะใส่ซับในสำหรับซับในนกขอใช้วิธีอธิบายนะคะ เราก็จะใช้ซับในสำเร็จขนาดเท่ากับตัวกระเป๋าที่เราถักนะคะ เลื่อนลงมาประมาณสักหนึ่งแถวใช้ได้พร้อมเข็มสอยสอยขอบปากกระเป๋าและก็ขอบซับในติดกันออกมาในรูปแบบนี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย
หลังจากที่เราเย็บซับในเสร็จนะคะ เพื่อนๆก็สามารถถักดอกไม้มาติดตกแต่งเพื่อเพิ่มสีสันให้กับกระเป๋าก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย ยังไงเพื่อนๆลองถักกันดูนะคะ หลังจากที่เพื่อนๆได้ดูคลิปนี้แล้วช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้นกด้วยนะคะ อย่าลืมกด Subscribe เปิดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดดูคลิปใหม่ๆในครั้งต่อไป แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีค่ะ